สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ใบตองกินไปตามใจเรานะคะ จะมาพาทุกคนทำแกงฟักทองอีกแล้ว ต้องวงเล็บไว้ข้างหลังว่าอีกแล้ว เพราะว่า ใบตองเพิ่งแกงก็แกงไปครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็ทำคลิปเหมือนกัน แกงฟักทองใส่เนื้อ ที่ต้องบอกว่าแกงฟักทองอีกแล้ว เพราะว่า ใบตองมีฟักทองเองไง ฟักทองจากต้น ก็จะวนเวียนทำแบบ <laughs> ซ้ำๆอ่ะ ให้ฟักทองมันหมดนะ อันนี้เป็นฟักทอง ลูกสุดท้ายเลย ก็เลยจะต้องทำไม่เป็นที่ระลึก <laughs> เตรียมกะทิวันนี้ใช้กะทิแบบขวดนะคะ แล้วก็พริกแกงเผ็ดของเรา เอาหม้อตั้งไว้แล้วใส่กะทิแล้วเดี๋ยวติดไฟเลย จุดไฟเลยนะ นี่ มาทำแกงฟักทองไปด้วยกัน ซ้ำหน่อยนะ เก่าหน่อยนะ แต่อยากทำคลิปค่ะ เอาหม้อตั้งกะทิ กะทิเนี่ยเราใส่ ถ้าเราไม่ผสมน้ำเนี่ยมันก็คือหัวกะทิ แล้วก็ตั้งไฟ แล้วก็ให้มันเดือด ใส่นิดเดียวนะ ใส่นิดเดียวเดี๋ยวเรา จะ ผัดเครื่องแกงก่อน ใส่กะทินิดเดียว ผัดเครื่องแกงพอกะทิเดือดแล้วเราก็ใส่ น้ำพริก แกงลงไปเลย ใส่น้ำพริกแกงลงไปผัด ใส่พริกแกงลงไปผัดกับกะทิให้มันหอม ให้พริกแกงมันสุกก่อน ไฟอ่อนๆไฟปานกลางใจเย็นๆ เนี่ยผัดแบบเนี้ยผัดแห้งๆเดี๋ยวค่อยๆเติมกะทิลงไป มืดๆหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าในครัวใบตองเนี่ยมันมืดมาก และตอนนี้ก็ 5:30 แต่ว่า 5:30 ของหน้าหนาวเนาะ มันก็เลยมืดค่ะ ผัดพริกแกงไปจนสุกหอมดีแล้ว แล้วก็เอาเนื้อใส่ไปค่ะ ยังไม่ได้ใส่น้ำนะ แห้งๆ เอาเนื้อใส่ไป เอาเนื้อใส่ไปแล้วก็ผัดกับพริกแกงเลยค่ะ เราจะผัดเนื้อกับพริกแกงให้เนื้อมันแบบสะดุ้งไฟหน่อยนึงอะ ถ้ามันแห้งไปเนี่ยเราก็ค่อยๆเติมกะทิลงไปเรื่อยๆ ถ้าถามว่าทำไมไม่ใส่ทีเดียวไปเลย ไม่รู้นะคะ แบบนี้ใบตองทำมาตั้งแต่โบราณแล้วอะ แม่สอนให้ทำแบบนี้ แม่บอกว่าแกงเผ็ดน่ะก็ต้องผัดเครื่องแกงให้มันหอมก่อน ถ้าเราใส่ไปเลย โดยที่ไม่ผัด แม่บอกว่ามันจะกินคนละรสชาติกัน จะไม่เป็นแกงเผ็ด จะเป็นแกงคั่วแม่บอก ถ้าเราใส่กะทิ ใส่พริกแกง ใส่เติมน้ำไปเลยอะไรเงี้ย แต่ถ้าแกงเผ็ดต้องผัด แต่ถ้าแกงที่ไม่ต้องผัดก็คือแกงคั่วส้มผักบุ้ง ถ้าแกงคั่วส้มผักบุ้งเนี่ยใส่กะทิลงไป ใส่พริกแกงลงไป พอเดือดใส่ผักบุ้ง ใส่หมูสามชั้นอะไรเงี้ย อย่างนั้นน่ะ แกงคั่วส้มนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแกงเผ็ดเราต้องผัดแบบนี้แม่บอก ทำตามแม่ค่ะ เนี่ยเราผัดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ก็ใส่ ถ้ามันแห้งเราก็เติมกะทิไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผัดให้เนื้อมันสะดุ้งไฟหน่อย ให้มันสุกสัก 50% แล้วก็ค่อยมาเติมน้ำ เดี๋ยวใบตองผัดไปเรื่อยๆก่อนนะจ๊ะ ใบตองผัดไปเรื่อยๆจนเนื้อมันสุกสัก 50% แล้วล่ะนะคะ แล้วก็ทีนี้จะเติมกะทิลงไปเลย เติมกะทิลงไป ทั้งหางทั้งหัวเลยนะ วิธีทำหางกะทิของใบตองจากกะทิสำเร็จรูปก็คือ ถ้าหัวมันน่ะหมายถึงเราเทจากขวดแล้วก็ไม่เติมน้ำเลย แต่ว่าถ้าเราจะทำเป็นหางกะทิเราเติมน้ำ1ขวดต่อน้ำ1ขวดแบบนี้นะคะ ใส่ไปเลย เราก็เอาขวดของมันนี่แหละตวง วันนี้ใบตองใช้กะทิ2ขวดนะ เดี๋ยวจะ ทำหัวกะทิไว้ราดตอน ใกล้สุกด้วย เดี๋ยวเก็บกะทิไว้ครึ่งขวด แกงหม้อใหญ่ค่ะ นี่อันเนี้ย ใบตองเก็บไว้ทำหัวกะทิครึ่งขวด พอเติมกะทิลงไปแล้ว ทีนี้ก็รอน้ำเดือด รอกะทิเดือด ปรุงรสได้เลย ไม่ต้องใส่ ผงปรุงรสช้อนหนึ่ง ช้อนชา ผงปรุงรสเนี่ยจะเค็ม แล้วก็เดี๋ยวเรา ใส่แค่นี้ แล้วเดี๋ยวเราชิมอีกทีนึง ไม่ต้องไปใส่ผงชูรสใส่อะไรละ เพราะว่า ผงปรุงรสเนี่ยเขามีผงชูรสอยู่ในนี้แล้วนะ ใบตองก็ใส่แค่นี้แหละ ใส่ผงปรุงรสอย่างเดียว เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะคะ ใบตองปล่อยให้ แกงเดือดมาประมาณ10นาทีแล้วนะ ตอนที่มันเดือดใหม่ๆอ่ะ น้ำแกงมันจะเป็นฟองเต็มเลย ก็ปล่อยมัน พอฟองมันยุบหมดมันก็จะได้น้ำแกงแบบเนี้ย ไม่มีฟองแล้วแปลว่า ใช้ได้แล้ว คราวนี้ก็มาใส่ฟักทองกันเลย ฟักทองลูกหนึ่งเยอะมากเลย ลูกใหญ่อะสงสัยจะกิโลกว่า จะหมดไหม เดือดปุดๆเลย เราจะดูว่าฟักทองมันสุกหรือยังก็คือ ดูว่ามันใสๆอ่ะ หรือถ้าไม่แน่ใจก็เอามาใส่ถ้วยแล้วใช้ช้อน ตัดดูก็ได้นะ อันนี้น่าจะใกล้สุกแล้ว อีกนิดนึง ยังขาวๆอยู่ เนี่ยมันจะขาวๆอยู่หน่อย แป๊บนึง ฟักทองสุกแล้วค่ะ เนี่ยมันก็จะ ใสๆ มันจะใสๆขึ้นมา มันจะใสๆ พอฟักทองสุกแล้ว ที่เก็บหัวกะทิไว้ ที่เก็บหัวกะทิไว้ครึ่งขวดเนี่ยใส่เลย เอาหัวกะทิมาราดตอนนี้มันจะมันหอม ถ้าเราไม่ราดมันก็จะกินแบบจ่อยๆ ไม่หอมกะทิ พอราดหัวกะทิไปแล้วก็ปล่อยให้เดือด ปล่อยให้เดือดแป๊บนึง นี่ เห็นไหม ตอนแรกเนี่ยน้ำแกงมันจะ แดงๆใสๆ พอราดหัวกะทิแล้วน้ำแกงมันจะนวลขึ้นมาเลย พอมันได้กะทิหัวกะทิลงไป แกงเผ็ดต้องมีหัวกะทิตบท้ายแบบนี้เสมอ มันจะทำให้หอมมัน เดือดแล้ว เดือดแล้วพอเลยค่ะ แล้วก็จะใส่กะเพรา ปกติเนี่ย ถ้าแกงฟักทองอ่ะ เขาจะชอบใส่โหระพาใช่ไหม แต่ใบตองเนี่ยชอบใส่กะเพราค่ะ กินไปตามใจเรา ชอบแบบไหนทำแบบนั้นนะคะ กินแบบไหนทำแบบนั้นค่ะ เพื่อนๆจะใส่โหระพาก็ได้นะ ทีนี้ น้ำแกงเข้าที่แล้วปิดไฟเลยค่ะ พอปิดไฟใส่ใบกะเพรา ใส่แล้วก็กดให้มันจม พอแล้ว แค่นี้เอง เป็นอันเสร็จพิธี แกงฟักทองใส่เนื้อ แกงเผ็ดฟักทองใส่เนื้อค่ะ พร้อมกินแล้วนะคะเนี่ย นี่จ้า แกงฟักทองใส่เนื้อ อร่อยอร่อยเลยจ้า นี่ ใบตองไม่ตักใส่ถ้วยนะ เพราะว่า จะแกง เอาไว้ ใส่บาตรจ้า ยังไม่ได้กินนะจ๊ะ นี่น่าอร่อยไหมทุกคน น่าอร่อยเนาะ ใบตองขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของใบตองนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้ใบตองด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ใบตองได้ทำคลิปต่อไปแล้วก็ ถ้าใครเข้ามาดู คลิปของใบตองนะคะ ทักทายใบตองหน่อยนะ ให้ใบตองได้มีกำลังใจนะคะ คอมเมนต์ทักทายใบตองบ้างนะคะ ใบตองจะได้มีกำลังใจแล้วใบตองจะได้รู้ว่าอ๋อ ใบตองมีเพื่อนอยู่นะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามชม แกงฟักทองค่ะ ใส่เนื้อง่ายๆสไตล์ กินไปตามใจเรานะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ